ที่ไหนเก๊ ผมดูชอบผมซื้ออยุธยาดูยังไงอย่างนั้นเลยพี่ อ่าถ้าไม่ไม่เชื่อพี่ลองไปดูนะ
ได้
แล้วก็ตามลักเนี่ยมีรอยตะไบบ้างขาดขูดขีดมันเป็นมันส่อ มันส่อพี่มันส่อว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมชาติการดูพระเนี่ยดูธรรมชาติเป็นนะ
อือฮึอือฮึ
มีชัยไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูเก่าไม่เป็นยังไม่เข้าใจธรรมชาติลักยังไม่เข้าใจธรรมชาติสี
ครับ
จบเนี่ยพระบางองค์นะพระไม่แพงหรอกแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะพี่เนาะเออมันเป็นของสืบทอดจากบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าไหร่เขาก็ไม่ขายไปดูคนรวยดิครับสมเด็จบางองค์เนี่ยนะเก๊ด้วยนะเราบอกเขาว่าเก๊พี่ผมผมจะไม่ใช่คำว่าเก๊ส่วนใหญ่ผมใช้พี่ยังไม่ชอบถนอมความรู้สึกซอฟอารมณ์เขาหน่อยนึง
ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เออพี่ผมยังไม่ชอบอ่ะ
อือฮึ
อ่ายังไม่ชอบเจ้าของบ้านบอกอืมดีแล้วแหละที่ยังไม่ชอบ
ครับ
เพราะว่าสามล้านผมก็ไม่ขายห้าล้านผมก็ไม่ขาย
อือฮึใช่
เพราะอะไรอ่ะพระองค์นั้นเป็นพระของพ่อ
Come on, lights off, red alert. It's time to put in work. Better now, before I get put in the dirt. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him, drop a rhyme on him.
อันนี้ดูไม่แพ้พี่ ตื้นห่อเหี่ยวมาเลย
ไม่แท้ใช่ไหมครับโอ้
ครับ มาเลยพี่
พ่อพ่อผมเก็บมาเป็น <laughs> อันเนี้ยอันนี้มีมีไหมมีในสารระบบไหม
มันตื้นพี่ มีนะตัวจริงอะพี่ แต่นี่ตัวไม่จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ คราบหมักนี่มาเต็มเลย
อันนี้ก็ไม่น่าใช่ โอเคไหนไม่ ไม่แท้แยกออกมาเลย อันนี้มีราคาเก็บ
ดูใหญ่จัง หนามาก
อืม
บัวเล็ก อันนี้แท้ออโต้รูเจาะเล็กๆแต่ไม่แพง ตอนแพงๆเราไม่เจอกันนะ รู้สึกเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ราคามันตกลงเยอะ
เยอะมากพี่ พระเชยวัดโชนี่ถ้าแท้หลายตังค์เลย
ตัวไหนครับ
นี่ฮะ ปิดตาหลวงปู่ศุขวัดโชติการาม
อ๋อ ไม่ใช่หรอวะ ไม่ใช่อันไหนไม่แท้
เก็บ ถ้าแท้นี่โคตรแพงเลยพี่
อันไหนแท้พอไปได้ก็แยกเลย คือผม
ราคาเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะ
ครับ ก็ผม
นี่ซื้อมาจากไหนอะพี่มีราคาหมดเลย <laughs>
เอ่อเช่าอันนี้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 มาตามไอ้นี่ไลฟ์สด
อ๋อโอ้โหไปทุกที่เหมือนกันนะ <laughs> หกร้อยบาทซื้อได้อะพี่ถ้าแท้เดี๋ยวนี้
ไม่รู้มันซองเก่าซองใหม่นะผมไม่รู้นะ
อ๋อบางทีเป็นซองเก่าเนาะ
ใช่ใช่ผมผมไม่มีซองผมก็เอามาใส่ใส่งั้น
ตัวตัดไม่โอเคปู่ทวด
อ่ะอันไหนไม่ใช่ใส่กล่องเลยครับ
ครับ มีแท้ใหม่นะพี่เกือบทั้งนั้นเลย แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรบ้างหลวงพ่ออะไรบ้าง
อืม ผมไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะกิ่งไอ้ไอ้
แก้ว
ปลกอันเนี้ยด้านหลังเขียนว่าอะไรนะสุจิตโตเหรอ
ปู่แหวนเนี่ยฮะ
อ๋อ
สายฉายาตรงตัวอยู่แล้ว สุดจะรอดเหรอครับ
ไม่น่ารอดดูแล้ว เอาอันนี้หมดเลยใส่กล่องหมดเลยอันไหนไม่ใช่
เรียนแพงแล้วเนี่ย โอ้โหเก๊มันจะรุ่นนี้เลยนะ ทำแม่งทำแม่งอะไรอย่างนี้ วัดลวกมีดอกไม้เก๊แรกนะครับรอยกดยาง มีรอยกดยางนะครับข้างๆ อันนี้เก๊ปริยายอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคัดให้ ขี้ไก่
อืม อืม
ลองดูพี่เอานี้เก็บไปก่อนนะครับ
เอาดู ได้ได้
ไวอยู่แล้ว
ได้ได้ยัด
พอเขียวห้วยเงาะ
อ๋อนี่นี่เป็น
พอขายได้นะย่อยๆใหม่ๆ
ใช่
ชุดนี้แท้เยอะนะ อันนี้พับใหม่ หน้าถ้ำเมืองยะลาปีเก้าสาม บล็อกสอง ปัตตานี มีทั่วไทยเลยนะ
ครับ <laughs> อันนี้อันนี้น่าจะติดเก๊หมด
ไม่เป็นไรพี่ ที่ไหนเก๊ ผมดูชอบผมซื้อ โหแยกเป็นหมวดหมู่แล้วนะ อันนี้ยังไม่ชอบพี่ใหม่
เนาะ
ครับเป็นพระใหม่เนาะ
ได้ครับได้
นี่แท้หมดเลยครับ จะได้ปูนาคไม่ใช่ปูนาคจะได้ตังค์นะฮะ
อืม
เอาไปปล่อยสิวะ อย่างน้อยก็สี่ห้าแสนละเว้ย
หักก็ไม่มีราคาเลย
หักพระมันยังขายอยู่หลักพันพี่ถ้าพระมันขายหลักล้านหักมันก็มีมูลค่าแหละพี่
อ๋อ โอเค พยันพยันปู่ฤาษีเล่นไหม
พวกนี้เป็น ก็เล่นหมดอะครับถ้าเกิดว่าทันรุ่นทันยุคต้องดูว่ารุ่นเขาเล่นไม่เล่นพี่
อ่ามันมีเท้าธงมหาชมพู หนึ่งในพันหนึ่งในพันผืน มี
อ๋อ
มีนี่อันหนึ่งคือเป็นเป็นเลี่ยมเก่าใช่เป็นไม่ใช่อันหนึ่งแล้วก็
พี่ชัย พายันพี่ชัย
แล้วก็เป็นเท้าธงอันหนึ่ง
พายันพี่ชัย
ทัน
จะขายยากนะมันอยู่หลังเหรียญนะ
ใช่ใช่
อันนี้จะมีเหรียญแปะอยู่เหรียญ
แต่นี่เขาเขาเอามาเขาเอามา เลี่ยมด้วยกันกับเท้าธงเท้าธง
อืม เท้าธงนี่สร้างแค่พันใบอะเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยเสียดายขาด
ขาดไปนิดนึง
เลย
มันเลี่ยมเก่าเก็บไว้นาน
ได้พี่ดูราคาแล้วกัน ไม่กลัว แท้อันนี้พูดถึงแท้ดูง่าย
ครับ
จะต้องบอกไม่คงไม่ต้องบอกนะผ้าตรงยุค ผ้าเมืองอุทัย
<laughs>
เจอพี่ชายครับมีความรู้อยู่แล้วนะครับนี่ลบกันไปสามร้อยเจ็ดสิบกระบวนท่านะครับ ยังไม่จบเลยนะฮะ ยังดูกันอยู่นะฮะตอนนี้ ยังสู้กันอยู่ นะครับสามร้อยกว่ากระบวนท่าแล้วนะครับ
ตีเป็นได้บางไผ่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีพิมพ์นี้ที่บางไผ่เก๊เลย
ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมอืม ตี
พระลงนั่งหลังริมไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวราคาเดี๋ยวว่ากัน
ได้ อืม
ไปเท่านี้นะ ไปแล้วตอนนี้เท่านี้ สุดยอดจริงๆ ไอ้ที่มีหลักๆไม่ขายนะครับเก็บเก็บเอามาโชว์ว่าหน้าพระก็แท้นะเว้ยอ่า อันนี้เหรอ
อันนี้อ่า
ขอ พันเหนือครับเชียงลุงเชียงลุง
ไอ้กรุ อ่าปกโพเชียงแสน
ผม
พิมพ์ใบกนก
ไม่ค่อยชอบรักมันนะพี่รักมันเป็นสีมากกว่า อืม เนี่ยก็จะเป็นพระตระกูลเชียงลุงเชียงแสนนะครับ เอาตรงๆนะไม่ชอบพี่ เพราะว่าปฏิกิริยาของการการล่อนนะพี่ล่อนแบบนี้เป็นล่อนสีล่อนลักเนี่ยลักเป็นยางไม้ที่แบบยึดติด
อือฮึ ครับ
ยิ่งกว่าสีอีก
อือฮึ
สีล่อนกับลักล่อนไม่เหมือนกันนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมไม่ชอบ
ครับ
พวกนี้เขาจะทาลักปิดทองกันตั้งแต่สร้างเลย
อือฮึ
ซึ่งอายุอาณาเนี่ยเนาะโหเหมือนอยุธยาดูยังไงอย่างนั้นเลยพี่อ่าถ้าไม่ไม่เชื่อพี่ลองไปดูนะ
ได้ครับได้
แล้วก็ตามลักเนี่ยมีรอยตะไบบ้างขาดขูดขีดมันเป็นมันส่อมันส่อพี่มันส่อว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมชาติการดูพระเนี่ยดูธรรมชาติเป็นนะมีชัยไป
อือฮึๆ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าดูเก่าไม่เป็นยังไม่เข้าใจธรรมชาติลักยังไม่เข้าใจธรรมชาติสีจบ
โอเค
ถ้าธรรมชาติสีเนี่ยเราทาสีเราก็รู้แล้วอะไรมันเป็นยังไงถูกไหมพี่ต้องส่องดูด้วยตาเปล่าก็นะครับดิ้นเก่งนะพี่ชายเนี่ย
ได้ครับ อืม อันนี้กระโดดบาท
เขาทองสุกเลย
ครูแพรว ครูแพรวสร้าง ใช่ พระทองสุข
ใช่
เอ่อ บรรจุอัฐิ
ใช่ครับสวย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 แพงป่าวไม่รู้อันหยิบมาก่อนอ่ะหมดยังพี่ชาย
นี่ อันนี้ที่ไหน ดูไหม
หมดยังอันนี้
วัดปราสาทได้ไหม ไม่น่านะ
ผิดพิมพ์ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ผิดพิมพ์วัดประสาทครับ
แต่ว่า เนื้ออะไรนี่ดูแท้ไหมแท้อยู่
ครับ แท้อยู่แท้อยู่
เออเนี่ยที่ไหนอยากรู้จัง
เชือกหน้าค่ะอืมทำนี้ทำไมทะลุผมซื้อเนี่ย
ตีเป็นที่ไหนได้ครับตะกั่ว
อันนี้เป็นพระจงครับ
อืม
เป็นพระจงวัดหน้าต่างนอกพี่แต่มันผุทะลุมาก
อือฮึ
เดี๋ยวเวลาลูกค้าซื้อไปเขาจะไม่แฮปปี้
แข็งด้วย อืม
ตอนซื้อเอ้ยได้ไม่แพงแต่ว่าของมันไม่ดีอืมงานโอ้โหพี่พี่ก็ตอบเองได้ไม่ต้องถามผมพระอย่างนี้พี่เก่งจะตาย
เนี่ยสนามทั่วไปป่ะ ถามดูเฉย
เออพระอย่างนี้พี่เก่งจะตาย
ๆอ่า
เนี่ยผมจะโดนกี่บาทผมยังไม่รู้เลยเนี่ยหมดเนี่ย
เดี๋ยวนะสองสองไม่เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เก็บไว้ก่อนครับ
โอ้โหพระโคนะครับ
ผมใช้อยู่ผมแขวน
อันนี้ดูง่ายๆพี่เออเนี่ยดูง่ายมากเนี่ยพระโคเนี่ยไข่
แล้วตัวเนี้ยคมแล้วก็ไขไขไขสุดยอดองค์นี้
โอ้ ถูกต้อง บันยางท้องอุปลดได้ปลด
ใช่ไหมองค์นี้
เนื้อผงนะไม่เคยเห็นพี่อาจจะมีก็ได้แต่ความคมยังไม่โอเค
อืม
อ่าเนี่ยพระแท้เนี่ยดูปุ๊บไม่ต้องขึ้นกล้องเลยเนี่ย
ครับ
ร่องรอยเม็ดสีเยอะแยะมากมาย
เนี่ยผมกะว่าองค์นี้นะผมกะว่าองค์นี้น่าจะชัวร์นะชัวร์กว่าองค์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 ไอ้หูกระต่ายอีก
ไม่มีอันนี้แต่ไม่มีในประวัติไม่ใช่จะไม่มี
อือฮึ
เป็นไปได้พี่แต่ว่าผมดูแล้วก็เก่าในระดับหนึ่งนะ ครับผมหลังจากนะครับที่คัดมาทั้งหมดนะครับก็มันก็จะมีพระแท้พระไม่แท้นะหลายๆอย่างก็เราปะทะเอาที่เราปะทะกันได้เราไม่กดราคาอยู่แล้ว
ครับอือฮึ
นะพี่ ซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่เห็นตามในคลิปผมก็จะได้มาวันนี้บูชาปู่ทวด
อืม
วัดช้างให้ พ่อเอียนะครับตัวบางนะครับพ่อเอียพระครูสุพจน์ นะครับตราแผ่นดินพ่อหวานลานควายอาจารย์นองปีอะไรนะหนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งหกนะครับอ่าอาจารย์นองหนึ่งหกนะครับ แล้วก็ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษอาจารย์นำนะครับก็จะเป็นปิดตานะครับจากสามพราน เราทุเรียง นะครับ ถ้าไม่บินนะ นะสวยมากแต่เนื้อก็ถือว่าดูง่ายนะครับพระที่สองร้อยเกจิคณาจารย์เสกครับทวดนวลวัตถุยงครับ ผมอยากแนะนำเนาะแต่ว่านะครับก็มีทั้งสวยไม่สวยนะมีลั่นด้วยนะครับมีลั่นลั่นหน่อยนะครับพระแท้เนาะอ่านี่อย่างนี้อันนี้อ่า นี่คือทวดนวลวัตถุยงครับ เกจิคณาจารย์เสกถึงสองร้อยรูปผงว่านปีเก้าเจ็ดโคตรน่าใช้แต่พอดีวันนี้ผมเจอนะฮะกระดูกครับ นะครับเก่งเก่งเก่งพี่ชายทำการบ้านมาดีมาก นะครับเป็นเป็นมรดกนะนี่ถ้าผมซื้อบางทีนะเจ้าของบ้านเปิดมาเท่าไหร่เนี่ยนะ ราคาหลุดเนี่ยกินเลยนะเราไม่ต่อเราถือว่าเราไม่ได้กดราคาเขา
ครับอืม
ใช่ไหม เออแต่ว่าพี่ชายเขาก็ เจอผู้ยอดยุทธอีกคนหนึ่งนะครับอ่าสุดยอดเอางี้ดีกว่าพี่เท่าที่เห็นเนี่ยได้เท่าไหร่ว่ากันมา เนาะไอ้ที่ผมไม่ได้เอาเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันเก๊นะแต่ราคาคือมันไม่โดนกันในหลายๆชิ้นเออนะครับ
อืม ครับ อืม
บางทีกับความเสียดายอ่ะพระบางองค์นะพระไม่แพงหรอกแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะพี่เนาะเออมันเป็นของสืบทอดจากบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าไหร่เขาก็ไม่ขายไปดูคนรวยดิครับสมเด็จบางองค์เนี่ยนะเก๊ด้วยนะเราบอกเขาว่าเก๊พี่ผมผมจะไม่ใช่คำว่าเก๊ส่วนใหญ่ผมใช้พี่ยังไม่ชอบถนอมความรู้สึกซอฟอารมณ์เขาหน่อยนึง
ใช่ครับใช่อืม อืม อืม
เออพี่ผมยังไม่ชอบอ่ะ
อืม
อ่ายังไม่ชอบเจ้าของบ้านบอกอืมดีแล้วแหละพี่ยังไม่ชอบ
ครับ
เพราะว่าสามล้านผมก็ไม่ขายห้าล้านผมก็ไม่ขาย
อืมใช่
เพราะอะไรอ่ะพระองค์นั้นเป็นพระของพ่อ
อืม
เป็นมรดกตกทอดมันมีคุณค่าทางความรู้สึก
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่อ่ามันมีคุณค่านะครับอ่ะไม่เป็นไรเอาแล้วแต่พี่สามหมื่นห้าถ้าจบผมจ่ายตังค์เลยพี่
ครับ อื
เนาะเออถ้าจบผมจ่ายตังค์ตรงนี้เลย
ม
ง่ายดีมาไกลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เสียดายอยู่เหมือนกันอืม
อ้าวครับพี่
อ่ะสามหมื่นห้าโอเค
โอเคนะครับโอเคครับนะครับก็จบกันไปเนาะอ่ะ
สามหมื่นห้าครับจบแล้วอืมมาตามนั้น
ผมดูหน้าพานก่อนโอ้โห โอเคนะโอเค อย่าลืมนะครับเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปดนะครับไม่คุณอยู่ที่ไหนไม่คุณจะเป็นใครถ้าคุณต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนึกถึงเรานะครับอ่าอย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับเพจนะครับ Not Dubai เฟซส่วนตัว Not Dubai เอกสิทธิ์พุ่มพวงนะครับแล้วก็ ไลน์ แอดนะครับที่เบอร์โทรศัพท์วันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้พี่ออกก่อน นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม เดี๋ยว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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Not Dubai ด้วยนะครับ
Let's go.